สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ฝนกำลังสิมาค่ะ ได้ยินเสียงลมบ่คะ ว่าอยู่มื้อนี้มันคือร้อนคักแท้ นี่ค่ะบรรยากาศ ตอน 4 โมงแลงค่ะ หญ้าได้นะ <laughs> ถ่ายเห็นนาเกียม หญ้าเด้อค่ะ กำลังลกหญ้าค่ะ ลกหญ้าในป่าข้าวค่ะ เสียงทองทานทองแท้นะคะ ข้าวมันเป็นสีแดงๆ เนี่ย ข้าวเป็นสีแดงเนี่ยคือเพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าเด้ค่ะ จ้างเขาฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ ตอนนั้นนะคะ เห็นบรรยากาศอันป่าข้าวจั่งซี้ คิดฮอดบ้านบ่คะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิเซาแดงค่ะ หญ้าตายแล้ว ข้าวก็สิงามนะคะ แต่ว่าฟ้าฮ้องน่ะตกแล้วล่ะค่ะ ทางพู้น ทางใดเนาะ น่าจะเป็นกันทรลักษ์หรือว่า กันทรลักษ์นะคะ น่าสิเป็นประมาณนั้น ป้านางให้เบิ่งบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ ตอนใกล้ค่ำ ก็ว่าอยู่ อันมื้อนี้ร้อนอ้าวนะคะ อ้าวหลายที่ป้านางยืนถ่ายคลิป ตอนช่างเพิ่นเฮ็ดนะคะ เฮ็ดฝ้านะคะ บักโดบ่เห็นป้านางดอก ไอ้โด บ่รู้ว่าป้านางขึ้นมาข้างบน นำขึ้นมาได้ก็บ่จักสิเว้าดอก ก็สิโพดไปนะ โดเอ๋ย เล่นน้ำขี้ตมมาเหม็นคาวว่าซั้น ไปโดดหม้องใดมาบุนี่ มีลมนะคะ มีลม ลมแรงอยู่ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเรา ถ้าเรารักธรรมชาติเราก็อยู่ได้เดะค่ะ น่าสิบอก เว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังว่าเงิน1,000อะ อยู่บ้านนอกนะ อยู่ได้เป็นอาทิตย์ค่ะ อาจจะนานกว่านั้นอีกค่ะ จริงๆนะคะ อยู่บ้านเรา บ่ลำบากกว่ากันปานใดดอกค่ะ เพียงแต่ถ้าเราปรับตัวได้ เราก็อยู่ได้ค่ะ แต่ว่าเงิน1,000ที่เฮ็ดงานอยู่ทางอื่นนะคะ ในเมืองในกรุงนะคะ 1,000 2 มื้อก็เบิดแล้วค่ะ 2 มื้อคือ 3 มื้อคือประหยัดแรงค่ะ ประหยัดมากนะ กินได้คือเก่า อยู่ได้คือเก่า แล้วก็มีความสุขเพิ่มขึ้นน่ะค่ะ มีความสุขคือได้อยู่บ้าน ได้อยู่ใกล้พี่ใกล้น้องเรานะคะ ได้เห็นพี่เห็นน้อง อ้าย เห็นบักโด่แล้วค่ะ แนมเห็นบักโด่แล้ว บักวิศวกรใหญ่ของป้านาง โด่ <laughs> แกเห็นฉันไหม บักโด่ โอ้โห เบิ่งติ เกิดเป็นมื้อแล่น อั่น จั่งซั้นเบิ่ง ฟ้าร้องค่ะ พู้นๆๆบักโด่ค่ะ อยู่ใต้กกบักม่วงค่ะ มีแต่กกม่วงค่ะพู้น แล่นฝ่าป่าเขาอยู่พู้นค่ะ
หอมก่อนหอมก่อนหอมก่อนมาหอมก่อน มาหอมก่อนเดี๋ยวค่อยกิน บ่ต้องมาหอมก่อนค่อยกินมา
พู้น
เดี๋ยวค่อยกินเด้อ เดี๋ยวค่อยกินเนาะ
ขายาวๆ ขายาวๆแล่น เบิ่งธรรมชาติอะค่ะ นี่คือรังนกค่ะ รังนก บนต้นยอป่า ข้างห้องอิหล่าน้อย ข้างห้องน้องอุ๋งอิ๋งนี่ค่ะ รังนก เข้าใจมาสร้างแรงนะ
บ่แม่นน่ะนั่งเก็บขวดลงใส่ถังขยะน่ะ ขวดพวกว่างอยู่นี่
บ่นะ
ขวดสกปรกสกปรก
เว้าข้อยไปทั่วทีป นี่ค่ะรังนก
ไม่ขวดที่มันไม่ได้ใช้อะไรขวด
อันนี้ต้นยอป่านะคะ ยอป่า เป็นพืช ไม้มงคลอยู่เดะค่ะ นี่แหละจีนูนกินใบจนเบิดละ ใบหล่น อยู่ข้างล่างนะ เต็ม ตอนนี้ออกดอกแล้วค่ะ เนี่ย รังนก สองรัง สามรังค่ะ สาม เนี่ยอยู่ข้างห้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ สามหรือสี่ เนี่ยรังนกค่ะ นกมาเฮ็ดรัง อยู่ข้างห้องอุ๋งอิ๋ง นะคะ นี่ข้างห้องอีหล่า ที่ไหนมีความร่มเย็น มี คือเขาอยู่เขารู้สึกปลอดภัยเขาสิอยู่แถวนั้นนะคะ พ่อแม่พี่น้อง ที่เป็น FC ของอีหล่าน้อย ทุกคนบ่แปลกใจอยู่แล้วว่าสิมีสิ่งแบบนี้ อยู่รอบๆ ตัว อุ๋งอิ๋งนะคะ เพราะทุกคนรู้ดี เพราะเธอ อุ๋งอิ๋งเป็นคนมีบุญนะคะ เว้าตรงๆส่ำนี้อะค่ะ
บ่เอาวางไว้บ่ทันได้
บุญเธอหลายนะคะ ในความคิดของป้านางเด้อค่ะ ก็สิบ่อธิบายหยังหลายให้ทุกคน เพราะทุกคนรู้สึกอยู่แล้วนะคะ คิดคือป้านางอยู่แล้วแม่นบ่คะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ฝากช่องป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ทองพูนแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ทีมหลังบ้านบนแอวนำ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาใหม่ค่ะ ที่เข้ามาซอยเบิ่งย้อนหลังให้ป้านางนำ ขอบคุณหลายๆ นะคะ เบิ่งโฆษณาให้นำเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ